สวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ คลิปนี้จะพามาชมผักที่เราขึ้นนะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ว่ามีอะไรบ้างครับนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ เมืองตลุงผักสดนะครับ คลิปนี้ก็จะบอกเลยนะฮะ ตรงนี้นะ คือของที่เราขึ้นมาด้านบนเนี่ยนะครับ ขึ้นมาคืนนี้คือขายทั้งคืน แล้วก็พรุ่งนี้ทั้งวันนะครับ แล้วก็จะมีผักเสริมที่เอาไปแช่ในห้องนะครับ ตัวนี้คือกะหล่ำนะครับ กะหล่ำนะ กะหล่ำก็อยู่ที่ราคา 150 บาทนะครับ วันนี้ผักกาดนะครับ ผักกาดขาวนะครับ เป็นเข่งนะครับ เป็นเข่ง 120 บาทนะครับ ผักกาดนอก 340 อันนี้คือผักกาดนอกนะครับ แตงกวานะฮะ แตงกวา 180 บาทนะครับ วันนี้ ให้ดูแตงกวาครับ ประมาณนี้ครับ แตงใหญ่หรือว่าแตงตั้ง หรือว่าแตงล้านนะครับ ตัวนี้นะ อยู่ที่ 150 บาทนะครับ วันนี้ลงจากเมื่อวานนะครับ นะ แล้วก็มะเขือขาวฮะ ดูมะเขือขาว สวยหรือเปล่า สวยหรือเปล่า นี่ ราคามะเขือขาววันนี้ก็ 140 บาทนะครับ ต่อไปเป็นละกอนะครับ ละกอวันนี้กี่บาทนะ ผมยังหาป้ายไม่เจอเหมือนกันนะครับ 180 นะครับ แล้วก็ถ้ามีละกออีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็นละกอดำเนินนะครับ 250 บาทนะครับ หัวผักกาดนะฮะ หัวนะครับ นี่ฮะ หัวสวยๆ นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับ หัวสวยๆ อยู่ตรงไหนเอ่ย เนี่ย ราคามันไม่ได้ตามนะครับ ไล่ตามนะ มันก็เลยจะมองยากนิดหนึ่งครับ นี่คือราคาของเราที่อยู่บน ที่เราขายคืนนี้ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ หัวผักกาด ผมยังหาไม่เจออะนะ ไหนหัว หัวอยู่ตรงไหน ไม้ ข่า ตะไคร้ โอ้ หาไม่เจอเลยครับ ราคาหัวเมื่อวานก็อยู่ที่ 100 กว่าบาทนะครับ 106 ถึง 170 ถึง 180 บาทนะครับ อันนี้ฟักแฟงครับ ฟักเขียวนะ แฟงนะครับ วันนี้แฟงเขียวอยู่ 100 บาทนะครับ นะครับ แฟง 100 บาทนะครับ แล้วก็ฟักทอง 120 บาทครับวันนี้นะครับ ราคาที่เขาตั้งไว้นะครับ ที่ป้ายนะ แล้วข้าวโพดครับ วันนี้ข้าวโพด 80 บาทนะ ข้าวโพด ราคาข้าวโพดเนี่ยไม่ค่อยจะขึ้นจะลงเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณนี้ ของที่มันขึ้นมันลงบ่อยก็คือ 1 แตงกวา 2 แตงใหญ่ มะเขือ ละกอนะครับ แล้วก็พวกผักกาดกะหล่ำนะ มันจะขึ้นลง ขึ้นลงประมาณนี้นะครับ มีหน่อไม้นะครับ ตรงนี้มีหน่อไม้นะครับ หน่อไม้นะ 100 กว่าบาท 120 นะครับ มะม่วงนะ อยู่ที่ 160 นะ ประมาณนี้ เนี่ยคือละกอดำเนินที่ 300 200 กว่าบาทนะ แล้วก็ขิงอ่อนครับ วันนี้ขิงอ่อนนะ ขิงอ่อน มีขิงอ่อนอยู่ที่ เอ๊ะ อยู่ตรงไหนอะ นะครับ ขิงอ่อนอยู่ที่ 360 นะครับ ข้าวโพดแอ้อยู่ที่ 120 บาท ข้าวโพด 80 บาทนะครับ พริกยำ 350 นะครับ ยกมะระ 160 บาทนะครับ มะม่วงอยู่ที่ อ๋อ มะม่วงวันนี้ 200 บาทนะครับ มะม่วงอยู่ที่ 200 บาทนะครับ วันนี้ คะน้านะครับ เนี่ย คะน้า คะน้าสวยๆ ครับ คะน้าสวยๆ วันนี้นะครับ คะน้าสวยๆ วันนี้อยู่ที่ ราคาคะน้าอยู่ที่ 160 กวางตุ้ง ตุ้งเต้ 300 ตุ้งเต้จะเป็นตุ้งใหญ่ๆ นะครับ 300 บาท กวางตุ้งใบ กวางตุ้งที่อยู่ใกล้กันนี่ ถุงละ 70 บาทนะครับ ผักบุ้งจีน 70 นะครับ มะม่วง 200 ผักบุ้งจีน 70 มีมะระนก 150 มะเขือยาว 80 นะครับ บวบงู 140 ขิงแก่นะครับ ขิงแก่ ขิงกระเทยนะฮะ 120 บาทนะครับ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็บวบเหลี่ยมมะเขือยาวนะครับ ประมาณนี้ก็อยู่ที่ราคา 80 บาทนะครับ บวบเหลี่ยมก็ 100 บาทวันนี้นะครับ นี่คือราคาที่เราขายกันวันนี้นะครับ ก็พวกหอมใหญ่หอมแขกครับ มีราคาที่เขียนไว้บนป้ายหมด ลูกค้าสามารถนะครับ สามารถมาดูที่ป้ายได้เลยครับ ว่าราคาของเราเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ